กราบขอโอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ และก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางคณะเจ้าภาพ ที่ได้สูญเสียคุณแม่บัวจากครอบครัวจากลูกจากหลานไป ขอเชิญท่านทั้งหลายวางมือลง อามาขอใช้เวลาสัก พอสมควรแต่ว่าคงไม่นานเท่าไรหรอก โดยอากาศที่ร้อนอบอ้าว และก็เราก็จะมีพิธีการ ในการประกอบพิธี ในส่วนต่างๆอีกพอสมควร และพระเดชพระคุณบอกว่า ทางท่านเจ้าคณะจังหวัดก็จะเดินทางมากับถือโอกาสรอท่านไปด้วย วันนี้ถือว่าเป็นวันที่พวกเราทั้งหลาย ได้มาแสดงออกถึงความสำนึกความกตัญญู ความผูกพันกับคุณแม่บัวกันแก้ว อันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ ชีวิตเรามีความผูกพัน จะด้วย ชาติด้วยตระกูลด้วยสายเลือด หรือว่าด้วยคุณงามความดีที่เราเกี่ยวข้องกัน หรือว่าจะด้วยกรรม ที่เราอาจจะเคยมีกรรมกันมา ในอดีตชาติที่เราไม่รู้ แต่ว่าเราก็ต้องอยู่ จะรักกันจะเกลียดกันจะถูกใจไม่ถูกใจ แต่ว่าบางครั้งก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องอยู่ด้วยกัน นั่นก็คงจะเป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่เราเกี่ยวข้องกัน เราจึงต้องมาพบกัน แต่ว่าที่สำคัญที่เราจะต้องตอกย้ำสำนึก ก็คือกุศลกรรม หรือว่าความดี ที่เราจะต้องแสดงออกต่อกัน ด้วยการกระทำก็ดีด้วยการพูดก็ดีด้วยใจก็ดี ที่เราจะต้องตอกย้ำสำนึกระลึกถึง คุณของท่านทั้งหลาย หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้อง อย่างคุณแม่บัวกันแก้ว ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ ต่อลูกต่อหลาน โดยเฉพาะ หลวงพ่อพระครู สุจิตโพธาลังการซึ่งถือว่า หลวงพ่อท่านก็ได้แสดงออกถึงความสำนึกความกตัญญู ต่อคุณแม่ ซึ่งถือว่าคุณแม่นี่โชคดี โชคดีที่มีลูกชาย ได้บวชเป็นพระ แล้วก็ยังได้ทำหน้าที่ จนเกิดคุณเกิดประโยชน์ได้รับการแต่งตั้ง เรียกว่าได้ทำหน้าที่ที่ ที่เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่พระศาสนา เป็นคุณเป็นประโยชน์กับตนเองและครอบครัว ในส่วนที่เกี่ยวข้อง คุณแม่ก็ดี ญาติพี่น้องก็ดี ถ้าตระกูลไหนมีผู้ที่บวช แค่รูปหนึ่ง บุคคลนั้นก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมบุญ ศูนย์รวมธรรมของผู้ที่เกี่ยวข้อง เหมือนกับแม่ได้บวชด้วย เหมือนกับพ่อได้บวชด้วย เหมือนกับพี่น้องได้บวชด้วย อันนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดคุณงามความดี ในวงตระกูลที่เกี่ยวข้อง ด้วยบุญกุศล ด้วยคุณงามความดี ความผูกพันเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่า อันนี้พวกเราทั้งหลายก็รู้ดีนะ ที่อาตมาพูดไม่ใช่ไม่รู้ พระคุณของพ่อ พระคุณของแม่ บุพการี ถือว่าเป็นบุคคลที่หาได้ยาก บุคคลที่หาได้ยากสองประเภท หนึ่งคือบุพการี สองคือผู้มีพระคุณ บุพการี ผู้ที่ให้กำเนิด บุพการี ผู้ให้การเลี้ยงดู อันนี้พวกเราทั้งหลายจะต้องตอกย้ำ ถึงแม้เราจะรู้ บางคนรู้แต่ไม่ได้สำนึก บางคนสำนึกแต่ว่าไม่ตอบแทน บางคนตอบแทน แต่ว่าตอบแทนด้วยความแบบ ไม่เต็มใจ หรือว่าตอบแทนด้วยความไม่เข้าใจ บางคนอยู่กับพ่อแม่เลี้ยงดู แต่ว่าดูถูกพ่อแม่ หรือว่าใช้คำพูด ที่ไม่ให้ความเคารพ เหมือนพ่อแม่เป็นคนอาศัย เหมือนพ่อแม่เป็นคนแบบเป็นภาระ ให้ลูกต้องเลี้ยง ให้ลูกต้องดูแล ฉะนั้นรายละเอียดในการที่เราจะต้องตอกย้ำสำนึกแบบ ให้มีคุณจริงๆ ตั้งแต่เรารู้ รู้ว่าพ่อแม่นั้นให้กำเนิดเกิดมา ในเลือดในเนื้อในชีวิตเรา มีพ่อมีแม่ อันนี้เรารู้ แล้วเราก็รู้ว่าพ่อแม่ลำบาก เลี้ยงดูเรามาทุกข์ยังไงลำบากยังไง ในการที่เราแบบได้รับการดูแลเลี้ยงดูส่งเสริมการศึกษา จนเราเจริญเติบโต อันนี้เราก็รู้ เวลาที่เรามีปัญหา เวลาที่เราเดือดร้อน พ่อแม่ก็ ดูแลช่วยเหลือเต็มที่เต็มกำลัง จนส่งเสียร่ำเรียน มีครอบครัวดูแลมรดกสมบัติ พ่อแม่หามาจะเหนื่อยจะยากจะทุกข์ยังไง สุดท้ายก็มอบให้ลูก ให้ลูกได้นำไปในการที่จะดำเนินชีวิตให้มีความสุข หรือว่าสามารถนำไปต่อยอดให้เกิดความเจริญ อันนี้เราก็รู้ เมื่อเรารู้แล้วเราสำนึกไหม บางคนรู้แต่ไม่สำนึก อันนี้มีมาก เยอะ บางทีบางครั้งก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ดูแล พ่อแม่เลี้ยงมาก็ไม่ได้เลี้ยงต่อ ไม่ได้ช่วยกิจการงานของท่าน บางคนก็ทำตนแบบไม่สมควรที่จะรับมรดกแต่ว่าเถียงเอามรดก ไม่สมควรที่จะรับมรดกแต่ว่าก็รับมรดก ไม่ได้รักษาวงศกุล ไม่ได้รักษาชื่อเสียงพ่อแม่ทำให้พ่อแม่ต้องอับอายขายหน้าทำให้คนอื่นต้องดูถูก ทั้งที่เขามีความรู้ ทั้งที่มีการศึกษา หรือว่าจะเรียกว่าเป็นผู้ที่แบบ สามารถที่จะทำสิ่งเหล่านั้นได้แต่ไม่สำนึก จนสุดท้าย พ่อแม่ตายแล้วบางคนก็เหมือนกับหมดภาระ บางคนก็ไม่ได้คิดถึง คิดถึงก็ไม่ได้คิดว่าจะทำบุญให้ทำบุญหา ขอแต่ตนเองสบายขอแต่ตนเองได้รับมรดก พ่อแม่ตายแล้วก็แล้วหมดภาระไปไม่ได้รับผิดชอบไม่ได้ทำบุญ อะไรต่างๆที่ให้เราได้เห็นว่าบางคนรู้แต่ไม่สำนึก แต่บางคนก็สำนึกนะ รักพ่อรักแม่รู้ว่าพ่อแม่ลำบาก แต่ว่าบางคนแบบเสียสละเวลา กลับมาหาพ่อไม่ได้กลับมาหาแม่ไม่ได้ เสียสละทรัพย์ที่จะมาดูแลพ่อแม่ให้เป็นอยู่สบายไม่ได้ เสียสละเวลาที่จะมาอยู่ด้วยในเวลาที่พ่อแม่แก่เฒ่าไม่ได้ ซึ่งบางครั้งก็น่าสงสารนะ สงสารทั้งลูกทั้งหลานสงสารทั้งพ่อทั้งแม่ คือบางทีลูกหลานก็จำเป็น มีครอบครัว ดูแลแบบภรรยาสามีลูกหลาน ทำงานหาเงิน อะไรอะไรต่างๆบางทีมันก็ไม่ได้ไม่ดีไม่เป็นอย่างที่คิด ลำบากพ่อแม่ก็เป็นห่วงพ่อแม่ก็สงสาร ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง ก็เลยต้องอยู่กันไป ลูกก็สู้ลูกก็ทนพ่อแม่ก็ต้องยอม อยู่แบบกำพร้า ลูกหลานไม่มาเห็นลูกคนอื่นมาหลานคนอื่นมาบางทีนั่ง เศร้าใจร้องไห้คิดถึงลูกคิดถึงหลานไม่ใช่ลูกหลานแบบไม่สำนึกเด้สำนึก แต่ว่ามาอยู่ด้วยไม่ได้ มีโยมคนหนึ่งเป็น เหมือนกับ มี ฐานะด้วยแล้วก็ มีตำแหน่งหน้าที่จะเรียกว่าระดับหนึ่ง ในอำเภอ ลูกก็ดีนะ ส่งเสริมลูกเรียน คนหนึ่งได้เป็นหมอไม่ใช่หมอธรรมดา เรียนจนเป็นอาจารย์หมอ อีกคนหนึ่งก็ สามารถที่จะแบบเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัย ลูกคนหนึ่งทำงานอยู่ต่างประเทศมีครอบครัวอยู่ต่างประเทศเปิดบริษัท วันหนึ่งไปเจอกับอาตมาก็พูดคุยถามข่าวกันว่าเป็นยังไง สบายดีไหมอยู่จังไดกินจังได โยมแกก็คุ้นเคยกันก็ถามข่าวถามข่าวแกก็บอกว่าแกอยู่บ้านสองคนตายาย ลูกหลานเขาก็ไปทำงาน เขาก็ไม่ได้อยู่ด้วย เวลาจะกินเวลาจะอะไรก็อาศัยยาย อายุแบบเจ็ดสิบแล้ว ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปตลาดไปซื้อกับข้าวมาทำกินกันสองคน แกก็ขับรถไม่ค่อยได้อายุมากแล้ว ก็อาศัย คนรับใช้ บางช่วง ให้เขามาช่วยดูแลบ้านดูแลอะไร เวลาเจ็บป่วยก็บางครั้งก็ ต้องช่วยเหลือตนเอง อาตมาก็เลยถามว่าลูกเป็นยังไงบ้างก็รู้จักกันตั้งแต่เด็ก แกก็พูดด้วยความภูมิใจเลย โอ้ยอาจารย์ ลูกคนหนึ่งลูกสาวโน่นตอนนี้ไปเป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัย อยู่ขอนแก่น ลูกคนหนึ่งเป็นหมอตอนนี้ไปเรียนอยู่ที่มหาลัยเชียงใหม่เพื่อที่จะเป็นอาจารย์หมอ อีกลูกคนหนึ่งไปอยู่อเมริกาเปิดบริษัทโอ้เดี๋ยวนี้ก็สำเร็จเจริญนะถือว่าเป็นอะไรที่แบบภูมิอกภูมิใจ แกก็พูดถึงลูกด้วยความภูมิใจเลย ว่าลูกสำเร็จว่าลูกเจริญ ว่าลูกแบบ สามารถที่จะ มีความเจริญในหน้าที่การงาน แต่มองย้อนกลับมาดูพ่อกับแม่ ไม่ใช่ลูกไม่ดีเลย แต่ว่าเขามาอยู่ด้วยไม่ได้ บางวันไม่สบายต้องอาศัยคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกพาไปหาหมอ ลูกเป็นหมอเป็นอาจารย์หมอ แต่ต้องอาศัยหมอคนอื่นที่ไม่ใช่ลูก ต้องดูแลต้องช่วยเหลือหายาให้กินดูแล เวลาเจ็บป่วยอยู่โรงพยาบาล ลูกเนี่ยเคยดูแลมา เลี้ยงมาแต่สุดท้ายพ่อแม่ก็ต้องดูแลตนเอง ตอนนี้อายุจะแปดสิบแล้วไปไหนมาไหนก็ไม่สะดวกก็ยังอยู่สองคนเนาะ ถามว่าลูกเป็นยังไง ลูกก็ดีลูกก็จะเจริญ แต่ว่าคนที่จะมาอยู่กับพ่อกับแม่ดูแลพ่อแม่ บางทีมันก็โอ้น่าเห็นใจอยู่นะ บางครั้งก็น่าสงสาร อันนี้บางคนสำนึกแต่ไม่อยู่ด้วยไม่ได้ดูแล อันนี้ก็จะเรียกว่ากรรมนะแต่ละคนก็มีกรรมไม่เหมือนกัน แต่บางคนนี่จะว่าเป็นบุญก็ได้ แต่บางคนอาจจะมีบาปหน่อยหนึ่ง จะว่าเป็นบุญยังไง ถึงจะไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้มีหน้าที่การงานแต่ได้อยู่ดูแลพ่อแม่ อันนี้ท่านไหนที่ดูแลพ่อแม่ให้ท่านดีใจนะท่านอาจจะเหนื่อยบ้าง รำคาญบ้างหรือว่าแบบมีอะไรที่แบบไม่ถูกอกถูกใจบ้างเพราะว่าคนแก่ อยู่ด้วยกันบางวันก็เหมือนกับ เป็นสวรรค์แต่บางวันก็เหมือนกับตกนรก ดูแลพ่อแม่ด้วยความรักด้วยความกตัญญูทั้งการเป็นอยู่การหลับนอน บางคนพ่อแม่แก่เฒ่าโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกัน เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับบางคนก็ป่วยติดเตียง ลูกก็ดูแลเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเปลี่ยนแพมเพิร์สอาบน้ำ ทุกอย่าง อาตมาไปเยี่ยมโยมบางคนสงสารเนี่ย ถามว่าเฉพาะค่าแพมเพิร์สนี่เดือนหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ แล้วก็ต้องเฝ้าต้องอาบน้ำให้ต้องเช็ดเนื้อเช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเฝ้าดูแล อันนี้เป็นอะไรที่แบบน่าสงสารมากสำหรับบางคนที่แบบต้องรับผิดชอบ อันนี้ถ้าลูกหลานคนไหนแบบ ไม่ได้ดูแลไม่ได้อยู่ด้วย ถ้าพ่อแม่เจ็บป่วยอะไรแบบนี้อันนี้ต้องเห็นใจคนอยู่ด้วย ถ้ามีเงินจะส่งมาให้หรือว่าอะไรมาให้แบบแบบแบ่งเบากัน ใครที่พอมีแบบไม่ได้อยู่ด้วยใครที่อยู่ด้วยเนี่ย น่าสงสารเพราะต้องเหนื่อยกายด้วยบางทีก็เหนื่อยใจ ตนเองก็ต้องรับผิดชอบครอบครัวตนเองบางทีพ่อแม่แก่เฒ่าบางครั้งก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง บางทีพ่อแม่ก็ไม่พอใจ บางทีดูแลพ่อแม่ไปด้วยร้องไห้ไปด้วย เพราะว่าอะไรเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ รักก็รัก ดูแลก็ดูแลแต่บางทีบางครั้งมันก็มีอะไรหลายอย่างที่ต้องต้องต้องอดทน ฉะนั้นใครที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ ถ้ามีพี่น้องคนไหนอยู่กับพ่อแม่ ถ้าพอที่จะแบ่งปันไปได้ส่งให้เดือนละพันสองพันให้ทั้งแม่น้ำให้ทั้งเอื้อยน้ำเจ้าอยู่น้ำอีแม่เจ้าเมื่อยไว้ให้เจ้าเดือนละสามพันเป็นค่าดูแลเพื่อเจ้าได้ใส่ เจ้าก็ลำบากดูแลแม่น้ำดูแลพ่อน้ำข่อยบ่ได้มาอยู่ข่อยก็ส่งเงินแม่เจ้าขัดจังซี่ก็คืออยู่ นี่อีหยังบางคนเงินก็บ่ให้ยังสิมาขอเอาอยู่เฮือนอีกอยู่อันซุ่มนี่ล่ะซุ่มเป็นตาสั่ง บางทีบางครั้งก็น่าเห็นใจนะ ฉะนั้นใครที่อยู่ด้วยนี่ต้องอดทน ให้เราได้มองถึงบุญคุณที่ท่านเลี้ยงเรามา แล้วเราก็ต้องมองถือว่าท่านก็ไม่มีใคร ถ้าเราไม่ดูแลท่านใครจะดูแล ฉะนั้นเราก็ต้องตอกย้ำความสำนึก บางสิ่งบางอย่างก็ต้องสำรวม บางเทื่อก็อย่าไปเว้าไปว่าไปฮ้าย ได้บุญอยู่แต่ว่าบางเทื่อสิได้บาปนำ บางคนก็พูดไม่พออกพอใจ เฒ่าแล้วก็อยู่สมเฒ่าเอาให้กินแล้วก็ว่าบ่ได้กินโอ้ยที่มันกูอิ่มน้ำอิ่มแม่เด้ ที่มันกูเบื่อหน่ายจะหายแห้งบางเทื่อก็หลุดปากบอกจักยามใดเจ้าสิตายดอก ข่อยเมื่อยแห้ง ถ้าเจ้าตายเราก็สิส่วงดอกว่า บางทีพ่อแม่ได้ยินเนี่ยโอ้ย เหมือนกับอะไรมาตำใจ ว่าสิบ่เครียดก็อดบ่ได้ที่มาให้กูตายบ่ลูกบ่ดีลูกชั่วนี่ มึงเลี้ยงกูซ้ำนี่บ่ได้บ่มึงเมื่อยซ้ำนี่ทุกข์ซ้ำนี่มึงก็ยังสิมาจมกูเลี้ยงมึงมาจักคน ลูกห้าคนสิบคนกูเลี้ยงใหญ่ได้ แม่ผู้เดียวมึงเลี้ยงบ่ได้มึงสิมาว่ามึงสิมาด่า มึงสิมาว่าให้กูตายซั่นบ่โอ้ย บางคนก็น่าสงสารจริงๆเลย อันนี้พูดนี่บางทีเป็นเรื่องที่เราเห็นอยู่เป็นประจำแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับใครเนี่ย ความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยโอ้ยบางทีมันแบบอยากตายจริงๆเลย อยู่ไปคือลูกบ่ฮักอยู่ไปคือเป็นภาระเขาอยู่ไปให้เนี่ยเขาเดือดร้อนโอ้ยกูกั้นใจตายซะบ่เราสิว่าจังซั่นบ่จัก ฉะนั้นเราทั้งหลายเนี่ยหนึ่งเรารู้พ่อแม่มีบุญคุณอย่างไร แล้วเราก็มีความสำนึก แล้วเราก็ดูแลพ่อแม่ จะทำอย่างไรจะให้เกิดบุญคือเกิดคุณค่าทางจิตใจ และไม่ให้เราเป็นหนี้ท่าน เราเป็นหนี้ท่านมามากแล้วร่างกายนี้ก็เอาของท่านมา มาเหตุมาสร้างมาได้มาดีย้อนว่าเฮามีชีวิต คันเฮาบ่มีชีวิตนี่เฮาสิได้บ่ ความร่ำรวยหน้าที่ตำแหน่งความเจริญก้าวหน้าเฮาสิได้มาจากไสคันเฮาบ่ได้มาจากชีวิต คันเฮาบ่มีชีวิต เฮาสิได้สิ่งเหล่านั้นมาจากไหน ผู้ใดให้ชีวิตเฮามาพ่อแม่ให้ชีวิตเราจึงต้องตอบแทนใช้หนี้ชีวิต ด้วยการดูแลท่านจนถึงวาระสุดท้าย เมื่อท่านจากเราไปเราก็ทำบุญให้อุทิศให้ตามกำลังที่สมควร อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องตอกย้ำ พุทธเจ้าท่านก็ตอบแทนนะ บางคนอาจจะมองว่าเนี่ยอย่างบวชมาพระอย่างมาบวชเป็นพระอย่าง หลวงพ่อ ท่านเจ้าคณะอำเภอ มาบวชเป็นพระอาตมาครูบาอาจารย์บางคนอาจจะบวชมาพระมาบวชเป็นพระแล้วแบบไม่ได้ดูแลพ่อแม่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ เหมือนเราแบบ บางทีก็สงสารเลย คือเหมือนเราแบบไม่ได้อยู่ไม่ได้ดูแลกับท่านเต็มที่เนี่ย บางทีเราก็คิดว่าโอ้ เหมือนกับเราแบบไม่ได้ตอบแทนท่านอะไรเงี้ยแต่พอเราคิดถึงพุทธเจ้า พุทธเจ้าเนี่ยออกจากวัง แล้วก็ไปบวช เหมือนทิ้งพ่อแม่ แต่ว่าการออกบวชนั้น ท่านไม่ได้ทิ้งพ่อแม่ เหมือนออกไปหาทรัพย์อันประเสริฐ เพื่อที่จะเอามาตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ เหมือนลูกหลานหลายคนเนี่ยอยู่บ้านทุกข์ยากลำบากไม่มีเงินทองร่ำรวยออกจากบ้านออกจากเฮือน ไปทำงานทำการกรุงเทพเมืองไทยไปล่ำเรียนหาความรู้สุดท้ายได้เป็นเจ้าเป็นนายสุดท้ายร่ำรวย เป็นยังไงวะนี่กลับมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่กลับมาตอบแทน วันเสาร์อาตมาไปตักบาตรเฮือนโยม อ่าคุ้นเคยกันเนี่ยล่ะเป็นลูกศิษย์เคารพนับถือไปทำงานอยู่กรุงเทพ เปิดร้านอาหาร จนแบบร่ำรวย พ่อแม่ก็เป็นชาวบ้านยากจนธรรมดานี่แหละ แต่ว่าลูกไปร่ำไปรวยกรุงเทพกลับมาสร้างเฮือนให้แม่สองล้านกว่า หลังบักยางงาม ถามว่าคันลูกว่าไปทำงานไปหาเงินไป อันนี้แสวงหาก็สิอยู่จังไดล่ะเฮ็ดนา ขายข้าวอยู่กับพ่อกับแม่ก็อยู่ได้อยู่ดอกแต่ว่ามันอาจสิบ่ร่ำบ่รวยหลายบางคน แต่ว่านี่อดทนเอา ยอมให้พ่อแม่อยู่บ้านไปหาเงินหาทองจนร่ำจนรวยกลับมาสร้างเฮือนให้แม่อยู่หลังละสองล้านกว่ามันธรรมดาเด้บ้านนอกหลังละสองล้านกว่า อาตมาโอ้ดีใจนำ อันนี้ก็คือกัน พระสงฆ์มาบวช ไม่ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่โดยการเลี้ยงดูอยู่บ้าน แต่ว่ามาแสวงหาทรัพย์อันประเสริฐกว่านั้น คือพระเจ้า พระเจ้าออกบวชแล้วตรัสรู้ กลับมาโปรดพระพุทธบิดาพระเจ้าสุโธทนะ ปีนี้อาตมาไปเดินธุดงค์ที่เนปาลด้วยไปเดินธุดงค์ที่อินเดียด้วย แล้วก็ไปเดินที่ พระราชวังกบิลพัสเมืองกบิลพัส พระราชวังพระเจ้าสุโธทนะ ไปนอนอยู่หันคืนหนึ่งแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมอยู่หัน แล้วก็เดินจากพระราชวังมาลุมพินีมาที่ประสูติ พอไปที่พระราชวังนี่ก็ตอกย้ำโอ้พุทธเจ้านี่ ท่านอยู่กับพระราชบิดาพระเจ้าสุโธทนะ จนยี่สิบเก้าพรรษา แล้วท่านก็ออกบวช ในพระราชวังนี่ก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่โบราณสถาน แต่ก่อนก็คงจะมีความสวยงาม พอเราเลิกนึกถึงว่า ถึงแม้พุทธเจ้าจะเป็นกษัตริย์ ความสมบูรณ์ขนาดนั้นท่านก็ยังคิดว่ายังไม่ใช่ที่สุด ออกบวชจนตรัสรู้พอตรัสรู้แล้วเป็นยังไง พรรษาที่สอง พรรษาแรกจำพรรษาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ออกพรรษาแล้วกลับมาก็มาที่ราชคฤห์แล้วก็ไปโปรดพระเจ้าสุโธทนะ จนพระเจ้าสุโธทนะนี่บรรลุธรรมเป็นพระอนาคามี ในพรรษาที่สี่พระเจ้าสุโธทนะประชวรหนัก พุทธเจ้าเสด็จกลับไปกบิลพัสอีกแสดงธรรมโปรดพระเจ้าสุโธทนะจนบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ไม่ได้บวชเป็นพระอย่างนี้เลยแต่ว่าบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในวาระสุดท้ายของชีวิต อันนี้คือพระพุทธเจ้าโปรดพระพุทธบิดาจนสามารถ บรรลุธรรมพ้นทุกข์ ในพรรษาที่เจ็ด ถึงแม้ว่าพระนางสิริมหามายา จะสวรรคตไปอยู่สวรรค์ชั้นดุสิต แม่ตายแล้วไปอยู่ถึงสวรรค์ พุทธเจ้าก็ยังเสด็จขึ้นไปจำพรรษา อยู่สวรรค์สันดาวดึงส์แล้วก็แสดงธรรมโปรดพระพุทธมารดาพร้อมเหล่าเทวดาทั้งหลาย จนให้พระพุทธมารดานี่สามารถที่จะเข้าถึงธรรม อันนี้ว่าเขาเข้าใจยังไงว่า ขนาดแม่ตายแล้วพุทธเจ้าเพิ่นก็ยังระลึกถึงคุณ ขึ้นไปจำพรรษาทั้งสวรรค์นำแม่ ถึงจะบ่ได้อยู่ชั้นเดียวกันแต่ว่าแม่ก็ได้มาฟังธรรม แสดงพระอภิธรรมเจ็ดโปรดเหล่าเทวดาพร้อมทั้งพระพุทธมารดาอยู่บนสวรรค์ จนเหล่าเทวดาทั้งหลายบรรลุธรรม อันนี้เฮาได้คิดได้นี่ พุทธเจ้าแม่ตายแล้วยังขึ้นไปหาแม่ทั้งสวรรค์อันเฮานี่นะแม่บ่ตายเคยไปส่องเบิ่งแม่บ่ อยู่บ้านเดียวกัน เราอยู่จังใดเรากินจังใดเจ็บไข้ได้ป่วยจังใด หรือว่าเฮาไปไสก็แล้วแต่ละ เฮายังไปได้มาได้ แม่ว่าท่านตายจากเฮานี่ เฮาไปตอบแทนไปดูแลไปเบิ่งแย่งเพิ่นบ่ พุทธเจ้าแม่ตายแล้วก็ยังไปจำพรรษา แม่ตายแล้วเฮาเคยทำบุญให้ทำบุญหาบ่ขาดเพิ่นทุกข์ยากลำบากเพิ่นสิอยู่จังใด อันนี้เป็นอะไรที่น่าคิดนะ ฉะนั้นว่าเราทั้งหลายเนี่ยตอกย้ำสำนึกแม้จะบวชเป็นพระ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถตอบแทนพระคุณพ่อแม่ได้อย่างพุทธเจ้าอย่างพระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะอำเภอ หลวงพ่อท่านก็คงจะดูแลแม่ทั้งกายทั้งใจนั่นแหละ อันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ จนถึง วันสุดท้ายที่เราได้จัดการอันนี้ถือว่า เป็นการแสดงออกในความสำนึกความกตัญญู และวันนี้เราก็ได้พิจารณาธรรมว่าชีวิตนี้ มีที่สุดคือความตายที่เราไม่สามารถที่จะหนีพ้นได้ วันนี้ฝากไว้สองเรื่องหนึ่งตอกย้ำสำนึกในความกตัญญู ในการที่เราจะตอบแทนท่านด้วยการเลี้ยงดูก็ดีด้วยการดูแลก็ดี หรือว่าตอบแทนท่านด้วยบุญคือความดี ตอบแทนท่านด้วยธรรม ในการที่ให้ท่านสามารถได้ประโยชน์ในธรรมะคำสั่งสอนให้ท่านสามารถที่จะมีที่พึ่งในการที่จะเดินทางในภพหน้าชาติหน้าและวันนี้ให้เราพิจารณานะ ชีวิตของเรา มีคำตอบคือเราต้องตาย เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับฉะนั้นวันนี้เรายังไม่ตายยังมีลมหายใจถือว่าพวกเราโชคดี อย่าเอาเวลาที่เหลือนี้ไปทำอะไรที่ไม่ดี อย่าเอาเวลาที่มีนี้ไปทำอะไรที่แบบ ทำให้เกิดบาปเกิดกรรม ให้เราเอาเวลาที่มีมาสร้างความดีมาสร้างคุณค่าให้กับชีวิตชีวิตเราไม่แน่นอนเลยว่าจะตายวันไหนจะเป็นใคร จะมีอำนาจจะมีความร่ำรวยจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นใคร ชีวิตเราก็ต้องเดินทางไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายเราทั้งหลายรู้ดีฉะนั้นเราต้องเอาประโยชน์ในปัจจุบันให้ได้ แล้วก็ให้เรามีธรรมะ ที่จะนำไปเป็นที่พึ่งในจิตใจของเราในวาระสุดท้ายในการที่จะนำตนไปสู่ความเจริญนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์อันนี้ท่านทั้งหลายรู้แต่ขอตอกย้ำให้เราทั้งหลายไม่ประมาทในชีวิตให้เรารับผิดชอบตนเองให้ได้ก่อนที่เราจะตายจากโลกนี้ ขออำนาจบุญกุศลคุณงามความดี ที่พวกเราทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติด้วยความสำนึกความผูกพันความกตัญญู ขอบุญนี้จงส่งถึงคุณแม่บัวกันแก้วขอให้คุณแม่ได้รับรู้อนุโมทนาหากมีทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์หากมีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป พวกเราทั้งหลายมีพ่อพวกเราทั้งหลายมีแม่เราเป็นหนี้บุญคุณท่าน หนี้ชีวิตตอบแทนด้วยชีวิตด้วยการที่จะเอาชีวิตที่เราได้มาจากท่านเนี่ย ในการที่จะดูแลท่านด้วยกายด้วยการเป็นอยู่ด้วยใจ ด้วยความดีด้วยความสำนึกด้วยความกตัญญูและขอเราทั้งหลายอย่าประมาทในชีวิตเวลาของชีวิตเป็นเวลาที่มีค่าให้เราเอาประโยชน์ให้ได้ก่อนที่เราจะไม่มีชีวิตขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ